มันมีแบบแบ็คพันเตอร์อยู่ข้างบนเนอะผมกัววะไปมึงจะไปไหนอะโอ้โหนิดเดียวมึงไปเก็บเรือน มันเมมันจะมันจ้องมันจ้องผมว่ะมันจ้องรักคูนอยู่ตอนนี้แต่ผมจะตายแล้วโอ้โหไอรีท oh. oh. <laughs> <nos hyd observing> oh ี <impat ience> <t t <fik> ok <Superman> uh ่มันยั่วม <ani> ือจริงๆงเลย อ๋อแซลลอกนี่มันในวอฟโฟลที่มันเล่นสไปเดอร์แมน oh, <just S 1> ช่ำชนี่หว่าต oh, <just> อนนี้ผมเก็บอันติโคตช้าเลยไม่ค่อยได้แบบมีโอกาสที

Oh, oh, there, there, there. Push push push! push, push, push! my Waffle Zip baby! What? <laughs> <laughs> the... Waffle Zip is that you? Uh, I'm I'm watching, I'm watching. Waffle Zip is that you? I'm watching Remove that wall! No! Ok put it mind. Ok get him! good boy good boy push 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 โอ้ผมชอบมุมอมาแบบนี้มากเลยดูดิฮิวโคตรเซอร์วิสฟโคตรซอร์วิสริงหตรงนั้นไม่ถึง แม่งแบบมุมอับแบบเมื่อกี้ทั้งฮิวทั้งทนเมโอ้โห

But I want it this I, I need to change the name of this account. This, this can't be called anymore. <laughs> I'm creeping so many games. Okay, guys, they have tell us we're playing products to back because I'm not diving. Nope, thank you. Break the wall, break the wall, break the wall. Oh, move my name, โอ้โหเด่นนะเราบอลมันขึ้นมาที่พอดี โอ้ตานี้คือแบบสป,ปอร์ตเล่นโคตรเปลี่ะเพราะไม่เล่นแบบตัวมาล้วงเลยมันเป็นเฮล่ากับอืมเหมือนเน้นแบบเน้นดาเมจวะแต่ถ้าโดนบูวานีนหลักหาตัวไปก็คือจบเลยนะแล้วแทงเราเป็นแทงที่แบบว่าพูตกับแมน,นิโต้มันหนียากเลยถ้าโดนจบ อย่างเวนทอนนะ่าสนิกได้อยู่โอ้ oh, เดี๋ยวนะวู้ันติดอนะไรกันเนี่ย ขโมยมาขโมยชิ้นนี้ส่งขโมยชิ้นขโมยชิ้นขโมยชิ้นส่งเจ้าโควมันหลบหลังเสาโหจะเย็นพี่โอ้โหกูจะแตก โอ้โหระวัง hmm. ร <g> um> <c oughs> <me> ัอ้ยุ้งนี่โอ้โหนอ้โหโอ้โอ้โ้โหโหโหโอ้โ้โหโอ้โอ้โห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 โอ้อ้โหโหโอ้โหโอ้โห้โห Yeah. Yep. Bite, bite, I have nothing. Huge, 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 huge. Let's fight, Adam. One. Back up, this this really back up, back up. Wolf 1, Wolf 1 Back up. Big, big, big. big, Calm down. Calm down. down. Stop, big. Stop, big. No, no, big. Slow down. Slow the fuck down. Okay, let's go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 . Yeah. Did, LeBron! Oh, lạc lạc. <coughs> <Yo, moving> on lê. Stop ricking Oh, oh my god. i love the bags. I love oil on it. I love Thank oil. you, ladies and gentlemen.